สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องผมอีกครั้งนึงนะครับ ในวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ Export นะครับไฟล์ทีละชิ้นเพื่อเอาไปต่อยอดในงานอื่นๆนะครับ ในโปรแกรม Illustrator นะครับ จะทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดโปรแกรม Illustrator ขึ้นมานะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ ตรง Windows นะแล้วเรามาตรงนี้ครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เราเอาจิ้มไฟล์ดิบที่เราต้องการที่จะ Export นะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นผมจะเอานี้นะครับ ผมกดตรงนี้ไปหนึ่งทีแล้วมาตรงนี้ครับ generate a single asset from the selection นะครับ แล้วมาตรงนี้มันก็จะมาเพิ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อ อันนี้เป็นเงา ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ export ให้หมด shift ค้างนะครับ กดแล้วกดตรงนี้มันจะมี export setting นะครับ แต่ผมแค่เอาไว้ปรับ format อย่างเดียวว่าจะเป็น พี ดี เอฟ หรือเป็นเอ่อ JPEG ร้อย JPEG ร้อย ก็คือขนาดความชัดนะครับ กด export ไปเลย แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ เดี๋ยวมาดูที่ผลลัพธ์มาแล้วนะครับ ทีละชิ้น อันนี้ก็อยู่ที่ขนาดความชัดของไฟล์นะว่าไฟล์มันจะชัดมากน้อยแค่ไหน เนื้อหาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สนับสนุนโดยร้าน Bmotorbike นะครับ เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์และอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ บนช่องทางออนไลน์นะครับ จำหน่ายทั้งน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ หมวกกันน็อก และหมายรวมถึงยางในของมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านใดที่สนใจอุปกรณ์หรืออะไหล่มอเตอร์ไซค์สามารถมาสั่งซื้อได้บนช่องทางออนไลน์นะครับ เราจำหน่ายทั้งช่องทาง Shopee และ ไลน์ My Shop นะครับ ถ้าสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ร้านได้เลยนะครับ